Then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Dota ทู กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมด Arcade ของเราอย่างเช่นเดิม ก็เป็น Arcade ที่มาสักพักแล้ว เป็น Arcade ที่ว่าเป็น Arcade ที่สนุกสนุกเลยอีก Arcade หนึ่งซึ่งมันมีระยะเวลาแบบมานานแล้วแหละไอ้พวกนี้ แต่ว่าจะบอกเลยว่าอันนี้สนุกมากไม่เข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นก็เล่นได้ คนที่เล่นมานานแล้วก็เล่นได้เหมือนกัน คือว่าโหมดนี้จะเป็นโหมดเหมือนโหมดธรรมดา แต่ว่าจะแบ่งเป็นสามทีม ปกติจะมีสองทีม นี้จะแบ่งเป็นสามทีม แล้วก็ของของออกเหมือนเดิมทุกอย่างออกเหมือนโหมดปกติทุกอย่างเหมือนโหมดโหมดปกติเลยโหมดเล่นธรรมดาโหมดอะไร มีตัวละครให้เลือกปกติ แล้วก็ส่วนของการแบนมีเหมือนกัน มีการแบนตัวละครเหมือนกัน มันเป๊ะแต่แตกต่างตรงที่ว่าของจะได้เร็วขึ้น แล้วก็จะได้ส่วนของ stack นิดหน่อยของบางของ item ไม่ใช่ item ดิ มันจะเป็น passive ที่ขึ้นมาตอนแรกตอนเลือกตัวเสร็จ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ไปชมกัน นี่นะครับก็จะแบ่งเป็นสามทีมทีมหนึ่งก็มีอยู่ประมาณสี่หกแปดแปดตัว เออแปดตัวครบ ฝั่งละแปดแบ่งเป็นสามฝั่ง แล้วก็จะมีให้เลือกแบนเนี่ยอ้าวเรียบเรียบร้อยแล้วครับแบนกันไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากตัวที่แบนจะเป็นตัวที่ใช้ skill หมู่ก็คือว่าโดนทุกตัวอย่างนี้ อย่างเช่น นี่เลยกด ulti ปุ๊บบายทั้งทั้ง map อย่างนี้ ตัวไหนที่มันทั้ง map ทั้งอะไรอย่างนี้ ตัวที่น่ารำคาญเขาก็จะแบนกันนะตัวนี้ก็น่ารำคาญน่ารำคาญเพราะนั้น ก็คือการเล่นเราก็เลือกตัวละครอะไรก็ได้ อยากฝึกก็ได้ตรงนี้ก็จะได้รู้ skill ว่าประมาณไหน อย่างผมก็จะเล่นเป็นส่วนของในหน้าแล้วกัน โอ้โห ดีนะเลือกทัน เนี่ยนะ มันก็จะมี passive มาให้เลือกว่าจะเป็นอะไรเนี่ย in for Q เราก็เลยจะเลือกเป็นตัวสายเวทเนาะ มันจะมีพวกตังด้วยโกได้สองร้อยฟรีคือไม่เอา stack
Wanna play with fire?
จริงๆเราก็ไม่เอา stack ก็ได้นะ เอาสองร้อยไปเลย ส่วนของก็จะออกของออกของได้หมดแหละ แต่ว่าเกมนี้คือเน้นเป็นพวกของพวกนี้มากกว่า คือเน้นยาวๆเลย อ่า อัพ stun มาก่อนตัวนี้ แต่ละตัวก็เน้นความชอบตัวเองเลยจะอัพอะไรก็อัพนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ทีมเวิร์กมากกว่าทีมไหนฆ่าได้เยอะทีมนั้นชนะเลย
Temperature rising. Yes.
อย่างน้อยมีสกอร์ร้อยสามนี่ร้อยสี่สิบคนเนี่ยฆ่าให้ได้ร้อยสี่สิบตัวปุ๊บฝั่งไหนฆ่าได้เยอะสุดก็คือร้อยสี่สิบตัวเมื่อไหร่ก็ชนะเลย
Hot bullet.
อ่าฝั่งมีฝั่งตัวฮุกด้วยก็ต้องระวังเห็นนะ
My flame burns brighter.
แต่ว่า ตัวฮุกอยู่ไหนวะนี่ ก็ต้องระวังเอาไปกระทืบเพื่อนเอาไปกระทืบตีน ตั้งก็จะมี drop ลงมา drop มาเรื่อยๆแล้วก็แย่งกันเนี่ยแล้วก็ โอ้ stun ไม่ได้ อยู่ไป วิธี skill สองอัพธรรมดาก็ได้นะ เห็นไหม
All fired up.
นาย skill ฉีดมาแล้ว
Burn a path.
ถ้าตัวนี้เลน่ามันอ่านว่าเลน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
I'm going.
skill หนึ่งจะเป็นการพ่นไฟออกไปอ่ะอย่างตัวผมเนี่ยกด skill หนึ่งโป้งพุ่งไฟออกไปข้างหน้า ไหนนะมันก็จะเผานี่ แต่ว่าสกอร์ตอนนี้เขาจะขึ้นมาให้ดูเลยสกอร์ฝั่งเราอยู่ที่ เห็นนะ ไหนเออสามตัว อุ๊ชิบหายแล้ว โอ้โดน skill น่ะเรียบร้อย นะแล้ว มีของให้ซื้อเก็บตังค์มาก็ซื้อของเลย เนี่ยทำให้ skill ไกลขึ้น อ้าว ลืมไปว่ามันต้องเดี๋ยวมันต้องไปผสมก่อนเออ เพื่อเห็นไหมอย่างไอ้นั่นออกไปแล้วเพราะมันฆ่าได้แค่ตัวเดียวเองทั้งทั้งเกม เฮ้ยฉีดโอ้โหฉีดไม่ได้ครับไกลเกิน นะ skill ผมฉีดก็คือ โอ้โหใช่ไม่ทัน คือฉีดเดียวเราตายเกือบตายนะ damage อยู่ที่ damage เวทห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยห้าห้าร้อย damage เวทห้าร้อยก็คือฉีดแล้วก็ มีสิทธิ์ตายอ่ะถ้าตัวบางอ่ะ เนี่ย ปูม ทีมเวิร์กสำคัญที่สุดโดยเฉพาะทีมเนี่ยทีมเราโอ้โหเวทเยอะมาก มีซูส มีไลออนเนี่ย ตัวฉีดตัวลาดดีๆเนี่ยอย่างตัวผมก็ลาดได้เหมือนกัน เพิ่มอะไรลด skill อ๋อ skill หนึ่ง อ๋อในพวกเราเนี่ยจังหวะเนี่ยที่คือโอ้โหลาดไม่ได้ เนี่ยฉีดไปเลยจ้ง อ่า อัพ skill สองครับอัพ skill สามครับ skill สามเมื่อเราใช้ skill skill เรื่อยๆมันจะมี stack ขึ้นมาเห็นไหมครบสาม stack คือจะตีเร็วขึ้นด้วย หลายๆอย่างเลย มาอัพแบบลด cooldown มา ลด cooldown มาก่อน พอเวลยี่สิบห้าเมื่อไหร่ก็จะได้ลดอันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวิแล้วก็บวกอันนี้อีกยี่สิบห้าวิ โอ้สนุกครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า <laughs> ulti แค่ยี่สิบวิอ่ะหรือสิบวิวะ
Yes.
เนี่ยยิ่งเก็บตังค์เราก็ยิ่งเอาตังค์ไปซื้อของกันได้
Oh yeah.
นี่ฝั่งเรา skill หมู่มันเยอะ เนี่ยซุดก็ skill หมู่เหมือนกัน
Burns bright. I burn with the blazes.
โอ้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 โดนไฟโดนไฟโดนไฟ โอ้เรียบร้อยครับได้อ๋อเพื่อนได้วะ ไปครับไป
Yes.
อ่า ได้แล้วลด ลด cooldown ได้มาแล้วลด cooldown ของเรา ต่อไปก็จะออกเป็นกระทาฟ้าเลยแล้วกัน
Heat wave.
เราก็หาตัวฉีดไว้ก็ได้จริงๆโอ้โห ให้โอ้ย เห็นไหม ทำอะไรดีเพื่อความเสียหายของ skill นี้ skill สองทำความเสียหายมากขึ้น เห็นไหม skill เนี่ยค่าสิบแปดตัวแล้วทีมเรา skill ยิ่งดี skill ลัดมีเยอะยิ่งดี
Or is it getting hot in here?
แย่งไหม ของนี้ก็เอาง่ายๆเพิ่มความเสียหายของเวทแล้วลดการใช้ mana ของเวทไป
Like a wildfire.
ทำให้เราใช้ skill ได้เร็วดีขึ้นแล้วก็ลด mana ด้วย ทำให้ใช้ได้บ่อยขึ้น อ่าโดนก๊อปปี้อีกแล้ว ฟันโอ้โหโดนทุกอย่างโดนใบโอ้อะ ท้ายๆเกมอ่ะแต่ละตัวบางตัวเราไม่ได้ฆ่าเลยนะ ต้องออกของตามสถานการณ์ ยิ่งเราเล่นเก่งแล้วเรารู้วิธีแก้แต่ละตัวนี้บอกเลยสนุกมาก งุยตัวมากเลยด่านเนี่ย เห็นไหม ฝั่งมันมานะเราก็เดินเข้าไปเลย เนี่ยเนี่ยแล้วก็แล้วก็น็อตตึ้งโอ้โหจึกไม่ได้ เนี่ยเนี่ยโอดีโอดีจื้อนั่นน่ะ เห็นไหม ลูกวักเขาให้ หาแล้วตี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 เห็นไหม เราเก็บ stack เยอะๆเนี่ย โป้งเข้าให้นะเฮ้ยอันนี้เพื่อนเราโอ้ไม่ทัน แล้ว stack สองละ stack ที่สาม stack ที่ สามเห็นไหมเรามีสาม stack เราจะตีเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นแล้วก็พุ่งพุ่งฉีดพุ่งพุ่งฉีดเนี่ย ตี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  แต่อย่าตีเพื่อนนะ เนี่ยโอ้ยโดน stun โอ้ยชิบหายแล้วเรา เราอยู่ในเขตศัตรูมากเกินไป stun ความมาเร็วให้ ตีครับตีตุบตุบตุบอ๋อกดฟอร์มอุ้ยชิบหายแล้ว โอ๊ยมันจะว้ามาไหมไม่ว้ามาโอ้โหเราโดนร้อยครับเพื่อความเสียหายของ skill เออได้แล้วคาถาฟ้าครับ item ชิ้นดีของเรา นี่ เพิ่มระเพิ่มประสิทธิภาพ คือเพิ่มความเสียหาย ทำให้มันโอ้ทำให้โดยตรงเลยคือฉีดแล้วคือทะลุเลยอ่ะห้าร้อยห้าร้อย โอ้เก้าร้อย ความโอ้โหโดน stun จาก ฟีนิกซ์ เนี่ยนะดูนะเลือดตั้งพันหนึ่งนะ เลือดพันหนึ่งนะเราก็ใส่ skill ไล่แล้วก็ตีตีธรรมดาไปตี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  ใส่ skill ไล่เรื่อยๆ เนี่ยเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยเก้าร้อยเนี่ยตูมตายเลย สามสิบวิ เดี๋ยวรอครับต้องรอ เนี่ยเราถ้าอันนี้ก็ด้วยถ้าของร่วงมาเราเก็บของก็ได้บางทีว่าได้ของป่า ถ้าในหมวดธรรมดาจะเป็นของป่าถ้าในนี้ก็จะเป็นของที่ drop ลงมาเลยก็จะเป็นของป่าเหมือนกันนั่นแหละ แต่บางอย่างในของป่าก็ไม่มีนะมันจะเป็น item ที่เขาสร้างขึ้นมา เฮ้ยโอ้โหว้าวอีกแล้ว เห็นนะไลออน ulti คือการฉีด เห็นไหมได้คาถาฟ้ามาฉีดยี่สิบวิยี่สิบวิสนุกเลยคราวนี้ เห็นไหมสกอร์เราสี่สิบสี่สกอร์คนอื่นแม่งยี่สิบหกเอง หกสิบหกเองเห็นไหม ยิ่งฆ่าได้เยอะเรายิ่งเรียนใหญ่ครับ โอ้โห stun ไม่โดน ตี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 โอ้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 อย่าไปยืนหน้ามาก เดี๋ยวตายไม่รู้ตัว โอ้ถอยถอยครับโอ้โดนคิว เฮ้ย ฉีดไปดิโอ้โหกับตายโอ้ตาย โอ้โอ้โอ้เราล่องหนอยู่เราล่องหนอยู่โอ้รอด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  ต่อเวลยี่สิบห้าครับเวลยี่สิบห้าเราสบายแน่นอนนี่ ออกรองเท้าเลยรองเท้าลมทำให้วิ่งเร็วขึ้นเฮ้ยรับเลือดก่อน อ่า ต่อไปเราออกเป็นของเพิ่ม damage เวทก็ได้อย่างเป็น ไอ้อ่ะเพิ่ม damage เวทเข้าไปแล้วก็เพิ่มการดูดเลือด นะเห็นไหมเราก็ไปรูป skill ป้ามเข้าให้ skill โต๊ะโต๊ะโต๊ะตาย ยังไม่มี ulti ครับยังไม่มี ulti เราก็นี่อ่ะ อ้าวชิบหายเรา stun แน่นอนเราโดน stun แน่นอนครับไม่ต้องห่วงโอ้ไม่โดนเกินระยะนี่นี่ฉีดว้าเข้าให้ ตายเลย เนี่ย stun ครับ stun ให้ไปไปเออ ยิ่งมี skill หมู่ยิ่งดี นะได้อัพมาแล้ว นี่เลยทำให้ ulti ของเราลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ยี่สิบห้าวิ สิบแปดวิ สิบแปดวิฉีดตลอดเวลาโอ้โหสนุกแน่ครับนี้ครับ อืมฉีดเนี่ยหมายว่ามวยตัวมากเลยเล่นตาลายครับ ถ้าคนที่ฝึกหัดนะครับผมก็ตาลายโอ้ มาแล้วมาพอเนี่ยครับตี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 โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ตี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 เข้าไปตีตีตี ตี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 โอ้โห โอ้โหตายเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เออมันก็จะมี item ชิ้นนิดนึงที่สามารถ ทำให้มันโจมตีเราไม่ได้ก็จะเป็นตัวนี้เลย ทำให้ติดสถานะเป็น ghost ก็คือเป็นผีนั่นเองแล้วจะทำให้เราสามารถใช้ damage เวทได้สูงขึ้น คือพอใช้ปุ๊บปั้งทีเดียวเนี่ยอย่างเนี้ย ปังยัง อุ้ยไม่ตาย โอ้โหเรากา damage น้อยไปโอ้โหโดนผู้ยกไว้ มาดีครับมาดี เพื่อนผมเยอะนะเพื่อนผมนะคิดดีๆโอ้โหไอ้นี่มาอีกแล้วโอ้โหระเบิด อ่า ไปโอ้โหชิบหายแล้วมันมาแล้วนะ อ่าเราจะโดนลุมละเราเริ่มโดนลุมแล้ว โอ้ดี โอ้โหดวงเขามีจริงมีตีเร็วมีเศษ เศษให้กลายเป็นหมู ตานี้ก็ late game ก็มีมันเราฝั่งเรามันมีตัวแต่เวทอะเวทเยอะมากกว่าเวททั้งสี่ห้าโอ้โหห้าหกตัว มีแท้งตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ยแอด เนี่ยเราต้องช่วยนะเนี่ยเราก็ต้องตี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 แล้วก็ฉีดไปเลยแล้วก็เนี่ยเนี่ยตัน ตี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 เออ โอ้โหโดนดูดโดนดูดโดนคิวดูด อ่านะไม่ช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จไปเรื่อยๆ โอ้โหน่ะ <laughs> ฉีดเรามาอีกแล้ว ฉีดเรามาเนี่ยเราก็เอาไปเลยเราไม่ต้องสนเราไม่ต้องกลัว skill ว่าฉีดเห็นไหมเพื่อนฉีดเราก็ฉีดอ่ะฉีดกันหมดอ่ะ ฉีดได้ตายเลยนะตังขึ้นเร็วมาก อยู่ได้เยอะยิงได้อันนี้เยอะนี่ ต่อไปเลย ต่อไปเราจะออกเป็นโกดนั่นเองก็คืออันนี้ นี่ ช่วยในเรื่องของการฉีดให้แรงขึ้นก็คือทำให้ศัตรูโจมตีไม่ได้แล้วทำให้เสีย คือทำให้ damage เวทนั้นแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ลืมดูของว่ะ damage เวทสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยก็คือฉีดปุ๊บตายหาแน่นอนเข้าตัวบาง เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยฉีดไม่ได้เนี่ยเนี่ยแทง ชิบหายแล้วโอ้ย โอ้ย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  ฉีดไม่ได้ เนี่ยนะเป็นไงเนี่ยเพื่อนเราเราไล่ตีแล้วคนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกันเฮ้ยขอตีหน่อยดิขอตีหน่อยดิตีไปเลยโอ้โดนสตัน ชิบหายแล้วเฮ้ยเพิ่มเลือด อันนี้คือจะทำให้เราเลือดเลือดฟูเร็วขึ้น โอ้โหโอ้ ใส่ skill มั่วแล้วครับตอนนี้ ได้ skill ฉีดมาแล้ว skill ฉีดเรามาฉีดแม่งไปเลยไอ้ยังงอให้ <laughs> ไม่ได้อีกต่างหาก เพิ่มพลังเลือดอ่ะไอโฟนมาแล้ว ได้แค่อันนี้ถ้าเรากดก็สามารถกดเองได้นะกดใช้เองแต่ว่าเราจะเสียในเรื่องของถ้าเราโดนมันติเวทมาเราก็ตายเลย หายแล้วฝั่งนู้นแม่งโกงมันโหแล้วตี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 โอ้โห ออกเลือดออกเลือดเยอะชิบหาย ดูดิ ซื้อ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 ตี อ่าเรียบร้อยครับ เติมเลือดเติมมาอันนี้ระวังนะโดนเจอตายได้เลยนะเรา เวทก็เถอะ นี่ นี่ครับฉีดนี่เข้าไปโอเดอร์สตัน โอ้เราก็ร้องหนไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่หาเราไม่เจอหรอก นี่ เพิ่มระยะ เป็นเส้นทางอ่ะ ออกอากานิมชาร์ดครับอากานิมชาร์ดเพื่อการฉีด เพิ่มการฉีดเข้าไปทำให้ชิ่ง ตัวนี้ทำให้เรายิงแล้วชิ่งนั่นเองก็คือโดนตัวตัวที่อยู่ข้างหลังของตัวที่เราฉีด เนี่ย ฉีดแม่งเลยมันก็จะโอ้ยไม่ออกเกาะเวทมาเนี่ยตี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 เออ โอ้ย หาแล้วตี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 โอ้โหโอ้โหเพิ่มเลือด ไอ้นี่ก็ชอบมาอยู่ด้วยเลยฉีดแม่ง อ้าวหาแล้วค้อนทัด เอาพ่นไฟไปครับสตันตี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  โอ้โหโอ้โหโอ้แม่ตีมาโป้งเขาให้ไง โป้งเขาให้ไงโอ้โหขนาดตัวปลอมแม่งก็โคตรถึกนี่ตัวจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวตัวจริงปะเนี่ย ตัวจริงครับ นี่ครับหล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 บตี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 รอจังหวะครับฉีดอ้าวฉีดเองตาย แรงเกิน damage เก้าสิบกับเก้าสิบ damage ความเสียหายเก้าสิบก็คือเพียวๆเลยเก้าสิบ แต่ว่าเราบวกเวทบวกอะไรเข้าไปก็น่าจะเยอะอยู่ ไม่ยิ่งเราออกอันนี้มาโกนนะ บอกเลย โลกแตกกระฉีทีโลกแตกเลย ฉีกทีได้เกิดใหม่แน่นอนครับอันนี้ นี่โดนตายไปแล้วเนี่ยฮะเนี่ยโบบาเนี่ยฉีดมาเลย เนี่ย อ้อมเข้าให้โอ้ย อันนี้ตีให้เพื่อนด้วย โอ้โดนโอ้โหโดน carry โดน ได้มาแล้วสามารถกดใส่ศัตรูได้ครับแต่ถ้าเป็นอันแรกก็คือไม่สามารถกดได้ แต่อันแรกคือกดได้ที่ตัวเราแล้วเราก็จะโดนเวทแรงมากแต่เอาไว้กันสำหรับตัวตีตัวตีทั้งหลายอ่ะ เนี่ยอย่างตัวเอ่อ แอคก็ตัวตีเหมือนกันเป็นกายภาพมันก็จะไม่เข้า เนี่ยถ้าสมมุติเราอยากให้แบบใครโดน damage ด้วยแรงๆเนี่ย เราก็ดูโอ้โหโดนเสก นี่ครับ แล้วเนี่ยอย่างเราอยากให้เนี่ยโดนเวทแรงๆนะฮะเรากด skill ใส่แล้วก็ขี่เห็นไหม โอ้โห เขาถึกจังวะ ถึกมากเลยอ่ะ ขนาดใบนั้นใส่ไฟไม่ยังไม่เข้าอ่ะคิดดู อ้าว ฉีดเห็นนะครับ แทงขึ้นมาตีตีตีเออ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะตัวที่ใช้ skill ตีไม่เข้าเลยเนี่ย พ่นเข้าไป stun ไปเนี่ยเพิ่ม damage เวทเห็นไหม เราตีไม่ได้ด้วยลืมไปเราก็ต้อง skill เวทเข้าไป โอ้โหบางทีก็ช่วยมันนั่นเรียบร้อยเลยช่วยมันโอเคโอ้โหโดน stun โดนไปโอ้โหโดนทุกอย่างเลยโอ้โหแม่งว่ามาไหมเนี่ย ทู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  อ่าครบสาม stack เราก็เก็บไปเรื่อยๆ หรือไม่รู้ออกอะไร พ่นไฟไปก่อนเพื่อเพิ่ม stack ให้กับตัวเอง เราออกเป็นส่วนของทำให้เวททำให้คาถาฟ้าหายไปได้อ่า แล้วเพื่อนส่งมาแล้วก็ออกเป็น แบ็คคิงบาร์แล้วกันกันเวท เราจะได้เข้าอะไรนะคาถาฟ้าเราหายไปแล้ว เราก็จะได้เข้าไป ใช้ของอะไรได้มากขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ยเจอกันนอนมา โอ้งห้อยไฟคิวใส่โอ้ยยังเขาให้นี่ไงทีเดียวตายเลย โอ้โหเราโดนสตันชิบหายแล้ว เพิ่มเลือด โอ้โหโดนใส่โอ้โหตกตาย Regeneration โหดวงดีอะไรอย่างนี้
Yes.
นะ ตอนนี้เราเหลืออีก ไม่กี่ตัวละ
I'm going.
โอ้โอ้โดนดูดโดนดูดโดนดูดครับโดนดูดครับ sniper ขอฉีดหน่อยเถอะโอ้โหแม่งหลบทันเอ้ยมันมา มันมาครับตัวนี้โอ้โห ออกมาเลยออกมาเลย
Yes.
ที่จริงเราออกไปของโจมตีก็ได้นะเพราะว่าตัวเราก็ตีเร็วแต่ว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะเพราะเราเน้น
Burn a path.
skill โอ้โหไอ้นี่โอดีก็ขังจังเลย อ่ามึงขังไว้ตลอดชีวิตเลยไหมล่ะ เนี่ย
Blazes.
ฉีดแม่งเลยเอ้ย ไม่ไง ฉีดแม่งเลยครับอย่าไปกลัวครับทำสี่ทีขนาดนี้ งงของไว้เอ้ยตังโอ้โหลองของให้เพื่อนไปก็ได้เราไม่ซีเรียสเรื่องตัง โอ้โหตอนนี้เรารวยแล้วครับเวลสามสิบแล้วโอ้โหไอ้นี่นี่ อ้าวโอดี อ๋อคนละใครเอา รูบิเอาของโอดีมา ตีดิครับตีดิโอ้โหโอ้โห ตีตีเลยครับตีครับแล้วก็ skill เวทไปแล้วก็อื้อให้หายไปเลย ครับหาจังหวะดีๆ โอ้โหกะไม่ทันนี่นี่ไง โอ้โหชิบหายโดนเสกโดนโดนดีเสก อ่า ตายเลย โอ้นกเราโอ้โหนกเราโดนฆ่าด้วย เอาแล้วครับตอนนี้ เอาของ damage ก็ได้ครับที่จริงจะตีติดคีก็ได้ ตีทะลุ damage ไปเลยครับ ตีติดคี
I'm not resting till there's nothing left.
ทำให้เรา การโจมตีของเราจะตีแล้วก็ติดคีไปด้วยยิ่งเราตีเร็วก็ยิ่งดี
Into the fray.
นี่ครับ ตีคีครับฉีดแม่งไปเลยไม่ต้องใบ
Burns, doesn't it?
อ๋ออีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ถ้าเราเก็บ อ่าเห็นว่าเพื่อเราเก็บมันก็จะเป็น
Burn a
stack เหมือนกันมันก็จะมีช่อง stack เนี่ยได้เงินเยอะขึ้นได้อะไรเยอะขึ้น มันจะเป็น stack เลย
Like a wildfire.
stack แต่ละ stack ก็มันถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะมากสำหรับนี่นะ
Yes.
เพราะว่า เอาไปใช้ตังค์ดีกว่าแต่ตอน late game เราก็ได้ stack มันจะดีกว่าโอ้เอาให้
Hot enough for you?
เนี่ยเห็นไหมก็อย่างเงี้ยมันก็จะใส่เพื่อเราโอ้โห คือพอ late game ปุ๊บแม่งทีมไหนแม่งได้แบบตัวดีๆนะบอกเลยครับ ตายเลยเห็นไหม เนี่ย ตีครับตีครับตีตีตีครับอย่าไปกลัวครับตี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 ก็ตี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 โอ้ชิบหายแล้วเราโดนตีจากข้างหลังโอ้ตาย สามสิบ สามสิบแปดแล้วสามสิบห้าแล้วครับ เราจะชนะแล้วดูสกอร์ดิโคตรน่าเกลียดเลยแม่งแปดสิบสองห้าสิบสองเราร้อยสามสิบแปดเราเวทเยอะ เวทเยอะก็ไม่ใช่ว่าดีนะถ้าเจอตัว carry แบบ แม่งเจอฟลิตบอยอย่างเงี้ยฟลิตบอยครอบหมดอย่างเงี้ยเราก็โดนฆ่าฟรีๆจะก็นอนกระโดดสับแบบโกงๆอย่างเงี้ย แต่เราก็มีของแก้ได้แหละ นอกจากมันจะออกอะไรที่มันประหลาดประหลาดมาทำให้เราฆ่าไม่ได้ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยน่าเอามาก เนี่ยเราก็ฉี่ไปเลยตัวสุดท้ายของเราแน่นอน โอ้โหไม่ได้ด้วยเพื่อนได้ครับ นี่เรียบร้อยดูสกอร์ของเรา เป็นยังไงครับสำหรับเกมของ Dota ทู Arcade Arcade เก่าที่สนุกมากสามารถใครก็เล่นได้เล่นได้เนี่ยมันมีหลายคนนะเล่นดูโอก็ได้เล่นสามคนก็ได้เล่นคนเดียวก็ได้มันก็จะเป็น map เนี่ยเป็น map พวกนี้ไป ว่าเล่นคนเดียวต้องเป็นยังไงเล่นโซโล่เล่นสามคนเห็นไหมมันก็จะมีบอกอยู่ ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้ครับผมอืม สนุกสนุกเลยลองมาเล่นกันถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดเถอะนะขอร้องแหละ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เอื้อ